สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวบรรณ์บ้านท่งตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 25 วันอังคารที่ 25 2566 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฤดูกาลนี่มาใหม่พี่น้อง เห็ดระโงกล้วนๆพี่น้อง เห็ดระโงกล้วนๆออกมาแล้วพี่น้อง เห็ดระโงก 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 กับเห็ดระโงก เห็ดระโงกพี่น้อง กำลังเริ่มออกมามื้อนี้พี่น้อง เห็ดระโงก
60 โลเองเนาะ
เห็ดระโงกพี่น้อง
30 โลควาย เอา 10 ถุง
เห็ดระโงกเป็นลำรถ เห็ดระโงกพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดระโงกค่ะ
เห็ดระโงก โอ้
เห็ดระโงกเหลืองทั้งนั้นเลยพี่น้อง เป็นลำรถ เป็นลำรถพี่น้อง เห็ดระโงกคือกันพี่น้อง อันนี้หัวกระเจียวพี่น้องปลูก นี่ อินทผลัมงามเนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง
เอาโฆษณาเอาเลยเลย
มาเร็ว มาเร็ว เออ ก้อย ก้อย
ก้อย ก้อย มาซอยซื้อแน่
หลายเด้อ
เออ แซ่บหลายเด้อ เอาว่ากันไป นี่ก็เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงก อันเห็ดเผาะพี่น้อง สวยครับ โทรหา
มันสู้เห็ดลาวเขาไม่ได้ เข้าใจไหมพี่ มันสู้เห็ดลาวไม่ได้ ทางนี้มันส่ง 107 อ่ะ ลาวมันส่งมาแค่ 106 อ่ะ เราสู้เห็ดลาวเขาไม่ได้ เอาตรงๆนะ เราสู้เห็ดลาวไม่ได้
เขมรมันแพง
เออ เราสู้เห็ดลาวเขาไม่ได้ตอนเนี้ย
อุ้ย ออกมาหลายครับ มันกำลังงามๆเลยพี่น้อง
หลังเห็ดใบไม่เป็น
อึ่งก็มีพี่น้อง อึ่ง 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 เห็ดระโงกมาหลายแฮงพี่น้อง เป็นลำรถเลย เป็นลำรถเลย ปลารดพี่น้อง เห็ดขม เห็ดขม หอย แมงจิ้งหรีดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเอี้ยน ปลาไหล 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 หอย
ของลูกไอ้ช่องไอ้คุณชม
มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ วันอังคารเป็นบรรยากาศฝนที่ตกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอึมครึม คนบ่ค่อยมี ทางย่างก็แฉะๆเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืม บ่าวบรรณ์ก็บอกอยู่ทุกคลิปพี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยัง อันนี้เห็ดอีหยัง
อันนี้เพาะเสร็จแล้ว
เห็ดระโงกหรือเห็ดหยัง เห็ดระโงกพี่น้อง มันก็เป็นเห็ดไอ้ตับเต่า อย่าลืมนะพี่น้อง ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดเช้าช่องจอม มีซุมื้อพี่น้อง เปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 3 โมงเช้าพี่น้อง 6 โมงถึง 3 โมงเช้า เปิดทุกมื้อ เปิดทุกวัน ผู้ใดอยากค้าอยากขาย บ่มีแนวทางการค้าการขายเนาะพี่น้องเนาะ ก็แวะมาเบิ่งตั๊กแตนข้อย่างเด้อพี่น้อง แวะมาสอบถามราคาเอาแม่ค้า แม่ค้าจังซี่เพิ่นก็เว้าไทยได้หมด ก็มาสอบถามกันเบิ่ง มีแต่คนไทยเว้ากันได้หมดพี่น้อง
อันนี้รถเท่าไหร่
แวะเข้ามาสอบถามเบิ่งราคาเอาพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็เห็ดระโงกแล้วพี่น้อง ออกมาใหม่ๆนี่ เห็ดระโงก เห็ดตับเต่า เห็ดเผาะ นี่เห็ดระโงกก็มี ตั๊กแตนก็พอมีมื้อนี้พี่น้อง ตั๊กแตนน้อย เห็ดตับเต่าเนาะพี่น้อง
ฮะ สองถุงละ 1,000 โลละ 100 ไม่มีเลยพี่ วันนี้ อันนี้ 290
เขียดพี่น้อง แม่ปิ้ง เอ๊ะ แปลกคือกัน มื้อนี้คือมีแต่หน่วยดอกน้อยๆแท้
แต่ดอกน้อยๆ เอาไปขาย
ดอกนี่ ดอกนี่ท่อแม่ค้าเลยพี่น้อง มันจะดอกน้อยๆ เห็ดตับเต่า ปลากดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดตับเต่าหลายพี่น้อง เห็ดระโงกก็มาแล้วพี่น้อง ลังมาแล้วเห็ดระโงก ตับเต่าพี่น้อง ม่วง กับบรรยากาศมื้อนี้ก็เฉอะแฉะแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เฉอะแฉะน้อยๆหนึ่ง ตลาดช่องจอมเนาะ พามาเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสินค้าว่ามาใหม่ มาใหม่ก็คือเห็ดระโงกมื้อนี้ เห็ดระโงก เห็ดระโงก นี่ก็ส่วนมากจะเป็นเขียดพี่น้อง เป็นเขียด ถ้าเพิ่นมัดจังซี่ก็เป็นเขียด มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนย่างปานใดพี่น้อง แม่ค้าคนไทยก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เห็ดเผาะ เห็ดระโงกพี่น้อง เขียด ปลากดเนาะพี่น้อง ปลากดปลาเสี่ยม
ครับ 53 53 59 53 58 58
นี่ก็เป็นกุ้งเนาะพี่น้อง เจ้านี่คือเอากุ้งหลาย เห็ดขมพี่น้อง โฟกัสที่เห็ดระโงกพี่น้อง นี่เป็นปลารดพี่น้อง เป็นลำรถเลยปลารด คนก็มาล่องมาแล่งเนาะพี่น้อง การซื้อการขายซึ่งบางทีมันซื้อไว้แพงมันขายยากเนาะพี่น้อง แต่พี่น้องก็มาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง มาเบิ่งเอาว่าอยากได้สินค้าใดไปขาย ของสดใหม่ๆ มื้อนี้ตั๊กแตนเด้อพี่น้อง ตั๊กแตนบ่มีเด้อพี่น้อง มีแค่เห็นนั่นล่ะ สองสามถุงเนาะพี่น้องเนาะ ตั๊กแตนน่าสิหมดแล้วไหมพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดระโงกเนาะพี่น้อง ออกมาจากไหน ทำไมเขาได้เห็ดระโงกมาไกล เขามาไกลเหรอ ฮะ
มาไกลแล้ว
ไกล จ้ะ ประมาณกี่กิโลเห็ดระโงก
โอ้ มี 200 โล
200 กว่าโลอะ อ๋อ ไกลคนละเขตกันใช่ไหม จ้ะ เออ เห็ดระโงกมันอยู่คนละหม่องกันพี่น้อง
มาไกล มาไกล เรือมาช่วย
หน่อไม้นำเห็ดระโงกเลยพี่น้อง เอาขึ้นมาเห็ดระโงก ป่าเนาะพี่น้อง เรียกเอียนพี่น้อง ปลาไหล
เก็บเอากิโล 10 เลย หมดแล้ว เก็บโลนึง
จับมามีแต่ทิ้งพุ่นนะ มื้อนี้บ่มีตั๊กแตนเด้อพี่น้อง ตั๊กแตนบ่มีมื้อนี้
ฝนตกไม่มีหรอก
ฝนตก มีคือเห็ดระโงกพุ่นนะพี่น้อง
ดังนี้ยังมาเย็น เรียบได้ปนกันแต่โมกหายังแต่เย็น แกะโรชมูโรชพูด จะอัดเกลือข้าวคุณเอง
เตี้ยโจนะเตี้ยธรรมดา
ค่ะ บ้านบางทีค่ะ
ข้างในจะเป็นปลาขาวเลยพี่น้อง
นายบอยตักปลาอะไร
เห็ดระโงกเนาะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็เป็นปลากดเนาะพี่น้อง ปลากดกองเต็มอยู่เลยพี่น้อง
ไม่เอาอะไร วันนี้เอาทานที่สอง
มีแค่นี้เองค่ะ
มีน้อยๆพี่น้อง ตั๊กแตนนี่ก็สองสามถุงเนาะพี่น้อง เห็ดเผาะแตน
เรื่องขึ้นโลกละ
ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้คลิปตลาดเช้า ตลาดสดช่องจอมเนาะ เป็นของส่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศกัมพูชาเฮาโดยตรงเลยพี่น้อง จะเป็นเห็ดระโงกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาต่างๆ ปลากด ปลาหลด ปลาเสี่ยม เป็นเขียดแบ้เนาะพี่น้อง เป็นทางนั้นเป็นเห็ดเผาะ เป็นเห็ดขมมีพี่น้องมื้อนี้ แมงสะดิ้ง ทางนี้ก็เป็นกอย เป็นแม่ค้ากัมพูชางาม ทางนี้ก็เป็นแมงดาพี่น้อง นี่ก็เป็นตั๊กแตนเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างพี่น้อง ส่งมาจากประเทศเพิ่นโดยเฉพาะเลย ส่งมาจากประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะเลย ส่งตรงลงมาเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่
ไอ้ซื้อไปอีแม่กิน
ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
<laughs>